สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง RK Auto Garage วันนี้เรามีรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นที่จับตามองอย่างมากในปี 2026 จากค่ายยักษ์ใหญ่ของจีนอย่าง BYD นั่นก็คือ BYD ATTO 3 รุ่นปี 2026 รถ SUV ไฟฟ้าที่มาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัย ดีไซน์ใหม่หมดจดและประสิทธิภาพที่น่าทึ่งทั้งภายนอก ภายในรวมถึงราคาที่คุ้มค่าเกินคาดเราไปชมพร้อมกันเลยครับว่ารุ่นใหม่นี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลยครับ ต้องบอกว่าตัว BYD ATTO 3 2026 ได้รับการออกแบบใหม่เกือบทั้งหมด ภายใต้แนวคิดที่ BYD เรียกว่า Dragon Face 3.0 Design Language หรือ ใบหน้ามังกรยุคใหม่ ที่ผสมผสานระหว่างความสปอร์ตและความหรูหราได้อย่างลงตัว ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าทรงปิดแบบเรียบเนียนตามสไตล์รถไฟฟ้า พร้อมโลโก้ BYD แบบใหม่ที่ดูทันสมัยและเรียบหรูยิ่งขึ้น ชุดไฟหน้าเป็นแบบ Full LED Matrix Design คมเฉียบมาพร้อมกับ Daytime Running Light DRL ที่มีลวดลายพิเศษเหมือนเกล็ดมังกร ทำให้เมื่อมองจากระยะไกลรู้ได้ทันทีว่านี่คือ ATTO 3 รุ่นใหม่ด้านข้างตัวรถเน้นเส้นสายแบบโค้งไหลลื่น เพิ่มความลู่ลมช่วยลดแรงต้านอากาศและยังให้ลุคสปอร์ตแบบรถยุโรป เส้นขอบโครเมียมรอบกระจกและคิ้วล้อสีดำตัดกันอย่างสวยงามลงตัว ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ 19 นิ้วลายใหม่แบบ Turbine Aero ล้ำสมัยช่วยเสริมให้รถดูแข็งแรงและมั่นคงมากขึ้น ส่วนด้านท้ายไฟท้ายแบบ LED tail bar ยาวเต็มความกว้างของรถพร้อมโลโก้ BYD ขนาดใหญ่ตรงกลางเพิ่มความรู้สึกพรีเมียมและโดดเด่นในยามค่ำคืน เข้าสู่ภายในห้องโดยสารกันบ้างครับ ภายในของ BYD ATTO 3 2026 ถือเป็นจุดเด่นที่สุดของรถรุ่นนี้เลยก็ว่าได้ เพราะ BYD ใส่ใจในรายละเอียดแบบสุดๆ ดีไซน์ห้องโดยสารได้รับแรงบันดาลใจจากยิมหรือฟิตเนสสตูดิโอที่ให้ความรู้สึก active และสปอร์ตตั้งแต่เปิดประตูเข้าไป วัสดุตกแต่งภายในใช้หนังสังเคราะห์คุณภาพสูงแบบ soft touch ทั้งคอนโซลและประตูพร้อมเส้นสายที่โค้งมนแอร์ละเล่นระดับเหมือนคลื่นทำให้รู้สึกถึงพลังและความเคลื่อนไหวตลอดเวลา พวงมาลัยแบบทรง D-cut หุ้มหนังแท้พร้อมปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชันครบครัน เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางมีระบบอุ่นเบาะและระบายอากาศเบาะหลังสามารถปรับเอนได้ และพับได้ 60 ต่อ 40 เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของด้านหลังมีช่องชาร์จ USB และช่องแอร์แยกอิสระสำหรับผู้โดยสาร จอแสดงผลกลางขนาด 15.6 นิ้วเป็นแบบ Rotatable Display หมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนรองรับระบบเชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay พร้อม Interface ใหม่ของ BYD ที่ใช้งานง่ายมากขึ้นระบบเสียงเป็นของ Direct HD Audio ให้คุณภาพเสียงระดับสตูดิโอห้องโดยสารเงียบมากด้วยการใช้ฉนวนกันเสียงหลายชั้นและกระจกแบบ acoustic glass ระบบไฟภายในเป็นแบบ Ambient Light 64 เฉดสีที่สามารถเปลี่ยนสีตามเพลงได้ให้บรรยากาศขณะขับขี่สนุกและมีชีวิตชีวามากขึ้น พื้นที่เก็บของเยอะมากมีช่องเก็บใต้คอนโซลและกล่องเก็บของตรงกลางขนาดใหญ่พิเศษ ในส่วนของเทคโนโลยีความปลอดภัย BYD ATTO 3 2026 มาพร้อมระบบ ADAS รุ่นล่าสุดเช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ AEB ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน LKA ระบบเตือนมุมอับสายตา BSD ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ACC และระบบช่วยจอดอัตโนมัติ Auto Park Assist ที่ใช้งานง่ายและแม่นยำ มาพูดถึงสมรรถนะการขับขี่กันบ้างครับ BYD ATTO 3 รุ่นปี 2026 มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ Permanent Magnet Synchronous Motor ให้กำลังสูงสุด 204 แรงม้าแรงบิด 310 นิวตันเมตร สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในประมาณ 7.3 วินาที ซึ่งถือว่าทำได้ดีมากสำหรับรถ SUV ไฟฟ้าขนาดกลาง แบตเตอรี่ที่ใช้เป็นแบบ Blade Battery รุ่นใหม่ล่าสุดของ BYD ขนาด 60.5 กิโลวัตต์ชั่วโมงที่ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยสูงสุดในตลาดรถ EV สามารถวิ่งได้ระยะทางประมาณ 480 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม ตามมาตรฐาน WLTP รองรับระบบ Fast Charging DC 88 กิโลวัตต์สามารถชาร์จจาก 10-80% ได้ในเวลาประมาณ 32 นาทีเท่านั้น ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่ ใช้แบบ MacPherson Strut ด้านหน้าและ Multi-Link ด้านหลังให้ความนุ่มนวลและมั่นคงในทุกสภาพถนน พวงมาลัยไฟฟ้าแบบปรับน้ำหนักตามความเร็ว การเข้าโค้งนิ่งและมั่นใจขึ้นกว่าเดิม อีกจุดที่น่าประทับใจคือระบบ Vehicle to Load V2L ที่สามารถจ่ายไฟให้เครื่องใช้ไฟฟ้าภายนอกได้ เช่นหม้อหุงข้าวเครื่องชงกาแฟหรือแม้แต่โน้ตบุ๊กเหมาะมากสำหรับคนที่ชอบเดินทางไกลหรือแคมปิ้ง สำหรับราคาเปิดตัวในประเทศไทยนั้น BYD ATTO 3 รุ่นปี 2026 คาดว่าจะมีให้เลือกทั้งหมด 2 รุ่นย่อยได้แก่รุ่น Standard Range และ Extended Range โดยราคาคาดการณ์จะอยู่ที่ประมาณ 1,199,000 บาทถึง 1,399,000 บาทแล้วแต่รุ่นและอุปกรณ์เสริมถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับฟีเจอร์และเทคโนโลยีที่ให้มา โดยรวมแล้ว BYD ATTO 3 ปี 2026 ถือเป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่ครบเครื่องที่สุดในตลาดตอนนี้ ทั้งในเรื่องดีไซน์ล้ำสมัยภายในระดับพรีเมียมเทคโนโลยีแน่นระบบความปลอดภัยจัดเต็มและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทั้งในเมืองและต่างจังหวัด เหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่อยากเปลี่ยนเข้าสู่โลกของรถยนต์ไฟฟ้าอย่างเต็มตัว ถ้าคุณกำลังมองหา SUV ไฟฟ้าที่ดูดีขับดีและคุ้มค่ากับเงินทุกบาทผมบอกเลยว่า BYD ATTO 3 รุ่นปี 2026 เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม จบแล้วครับสำหรับรีวิววันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง RK Auto Garage ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาฝากกันทุกสัปดาห์ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ